ต่อยวันนี้ต่อย
ถามจริงแค่นี้ก็จะหายแล้วเนี่ย
ก็ทางตรงมาแรง ของอะไรก็ได้ระเบิดพอ
ไอสัตว์ภาพโยกว่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแหละ จะหายเนี่ยมึงพุ่งตรงเลย เอาเลยมึงขับไปเถอะพังกับใครตั้มมีกล่องขับเลย อืม ให้แมนขับเออ
โอ้แค่ทางตัวก็รอดแล้วไม่ต้องเล่นอะไรเยอะเลยอะดูดิ
มันไม่ได้ช่วยเหลือ ไอ้ที่โดนช่วยเหลือผมผมก็จ่ายเอาไอ้สัตว์
ชนเสาอ่ะพี่ชาย
ผมอยากเล่นกับน้องอ่ะ โยกอีกสักสองสองเลี้ยวก็หายแล้ว
ใส่ได้ป่ะคะเนี่ย
ไม่ได้
จบแล้วหนทางรอดผม
เฮ้ย เอาเอาเงินห้องเหินนะใช้ไปดิ อืมเขากลับมาต่อยมันนะ เดี๋ยวคืนนี้ไปต่อยต่อดีกว่าวะ
เอาดิ
แต่ว่ามึงกลับมาไอ้นั่นไอ้เสียงพูดบนรถแบบว่าไม่หายด้วยนะเฟี้ยว ไปโชว์เหินใหญ่ไปแล้วใช่ ยัดแค่หลอก ไอ้ช็อตนี้ตำรวจเหวอ นี่คือหลอกโชว์เลยเหรอ
แล้วก็ไหวพริบไหวพริบ
เออเลี้ยวซ้ายแล้ว เอ้ยเอ้ยตำรวจอยู่มาอยู่หน่อยเลี้ยวซ้ายแล้วขึ้นตึกนี้ก็ได้จริงๆแล้วก็ชน ไม่ได้เหรอ
เอาตามอยู่เนี่ย
ตามอยู่
เออเรื่องของมึงเลย
เฮ้ยหนุ่ม เหินที่คุณเคยดีกว่าตรงนี้ หลุดแล้วไปตึกต่อเลยตึกไอ้รถอะ เออ แต่พี่ว่าไปซ่อมก่อนก็ดี
โอ้เลี้ยวยากอยากขับ จี ที วี ว่ะ
<laughs> มันไม่ค่อยมีเบรกเว้ย เฮ้ย
โอ้โห
ไม่เคยไง
ซ้อมหน่อยครับ
ครับขอสิบเจ็ดครับกล่องไหม
เลขอะไรครับ
สองสามหกค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับรวยหมดแล้วมั้งครับ
ยังยังไม่รวยมารียังไม่มีอาวุธกับเขาเลย
เอ๊ะแล้วมาริเอาเงินไปทำอะไรล่ะครับเป็นช่างก็รวยไม่ใช่เหรอ
มารีซื้อรถ
ซื้อรถคันไหนไปล่าสุด
มารีเพิ่งซื้อ จี ที บี เองแล้วก็มารี มารีเพิ่งเคลียร์เงินให้คนไปเจ็ดแสน
มาริ
มันมีอยู่ตอนหนึ่งที่แบบ
ไอพี่ไอพี่
มารีจะออกจากที่นี่ไงแบบ
พี่
อ๋อ
นู่นนู่นคันนู้น
เหนื่อย อะไรเงี้ยก็เลยเอาเงินให้ให้เขาไป
โอ้โห
สองสิบเจ็ดครับ
ก็เลยตอนนี้ก็เลยต้องมาตั้งตัวใหม่
เลยครับ
แล้วแฟนเหรอครับ
ไม่มีครับ เรียบร้อยค่ะ
สู้ๆครับ
ค่ะ
ผมขายปืนใครเจ็ดร้อยได้วะ
ขายได้ออกเลยอะไวออกอย่างไวเลยอะ
ไม่มีไม่มีตังค์อะตอนเนี้ยมีอยู่พันเดียวในบัญชีอะ
ออกอย่างไวเลยอะ
ใช่เหรอ
เอาปูนมานี่มา
<laughs> เลขบอกเลย
สามศูนย์สาม เรียกอะไร
เลขสี่หนึ่งแปด
มันรีซ่อมไหม
โห
มีครับมี
ปูนถุงอะไรวะเนี่ย
ไม่เอาไว้แล้วปูนที่ได้ก็เอา
กล่องแกงไหม
อ๋อ
ไว้พี่
ครับ
ผมมีที่ซ่อมครับ
ไอ้เหี้ย
ใครวะข้างๆอะ
อย่างคุณนะ
ไอ้เต้าไอ้เต้าไอ้เอ้ย
อ๋อ ไอ้เหี้ยแค่อยากแค่อยากทักทาย ไม่ถามไว้ก่อนแล้วค่อยขอเบอร์ มาซ่อมอีกทีมาซ่อมอีกทีหรือขอเบอร์ช่างมารีไว้ดีกว่า
กี่อาดีกว่า
เอาไปซ่อมรถ เจ้าแมน
หลายหลายหลายจริงหลายแล้วพี่ไม่เก็บหรอ
โอ้ เฮียสมมติถ้าเราจะเกมอ่ะมือแค่ไปเตรียมตรงไฮเวย์
อ่ะฮะ
แล้วกดซ่อมรถทีนึง
อ่า
ครับลากกันยาวๆเต็มไปหมดกู บอกแล้วประเทศนี้อยู่ไม่ได้ไอ้เหี้ยไปต่อยต่อดีกว่าวะ
คันนี้เอาไว้เล่นนอกเมืองเหรอแต่ในเมืองก็เล่นได้ใช่ปะ
อืม
คันนี้เอาไว้เล่นนอกเมืองใช่ปะแต่ในเมืองก็เล่นได้
ใช่ เอ้ยมึงรู้ป่ะที่เนี่ย เวลาจีบใครอยู่ที่อะไรอะ
อืม
แม่งมีแต่แบบว่าคนคุยเก่าพี่เราเพื่อนเราน้องเราทั้งนั้นเลยเว้ย
เออก็คนรอบๆตัวเรามันฮอตอะเออทำไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยชีวิตกูอยากจะบอกว่าชีวิต ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูกูไปต่ออีก แต่คืนนี้ไปต่ออีกดีกว่า
แต่แต่ว่าประเทศนู้นอ่ะ ไม่น่าทับนะเอาตรง
ไม่น่ามีนะไม่น่ามีทับใครนะ
อืมไม่น่ามี อืม
ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยมีทับเพราะไม่ค่อยรู้จักใครด้วยเว้ย
ถูก เราจะไปเปิดทางอ่ะถ้าเออ
เออแต่ว่าต่อยมันจริงนะเรามันกลับบ้านน่าจะมันกว่านี้ว่ะ แต่ไอ้สำคัญที่สุดคือหมัดพุ่งเว้ยเอ้ยจบไปแล้วอะ
หมัดพุ่งเหรอ
เออต้องต้องเราต้องไปหัดทำเว้ย
อืม
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะที่ต้องเราต้องเราทำอ่ะเราต้องทำอ่ะทำให้ได้ด้วย ผมสั่งทำแล้วครับลูกคู่กัน ไป สั่งทำไปแล้วรอรอรอ อ้าวไอ้เหี้ยจบไม่ได้ มับ เออ ใครอะ อ๋อ
ครับ
อยากให้ได้ในเมืองไหม
ไอ้นิกกี้
อยากว่าไงแวน
อยากให้ได้ในเมืองใช่ไหม
โอ้โห
ใช่แล้ว
กี่กล่องก็ได้โอเคไหม
ห้าพอเปล่า
พอโอ้โห
อ่าได้
ถ้าห้ากล่องก็
ถ้าถ้าไม่พอก็เกินไปแล้ว
ห้ากล่องก็สองหมื่นห้านะ ไปแบงค์ครับ เดี๋ยวในเมืองให้ครับ
โอ้นิ นิกกี้ต้องจับให้ได้แล้ว
ไหนจะขอขอดูมือหน่อยว่าอยู่ญี่ปุ่น
ก็เมื่อกี้ก็
จัดมัน
เนี่ย
ก็ก็
จัดมัน
ก็ก็เมื่อกี้ก็จับไม่ได้อ่ะเนาะเมื่อกี้คันนี้เลยอ่ะ
ตอนที่ทำติดน้ำมันพุ่ง เอ้ยผมไม่รู้ผมทำตอนไหนน้ำมันพุ่ง ขอบคุณประสาทด้วยนะครับรักอะไรบอกนะขอบคุณนะครับอืม ขอบคุณนะ ได้ลุ้น
โคตรลุ้นเลยที่เลี้ยวโคตรยาก
ใช่ที่พี่ทำติดยากอะเพราะมันเป็นคนกดหลายจังหวะอยู่แล้ว แต่เมื่อคืนที่ติดอะเพราะเล่นหมัดอาเว้ยหมัดอาแล้วผมอะเอาไปผสม ผมเอาไปผสมกับ ผมเอาไปผสมกับหมัดคิก
โอ้ไม่ตามเราเลยอ่ะ ตามไม่ทันหรอ
มันยังไม่จี้ตูด
เอาชะลอชะลอหน่อยก็ได้ชะลอชะลอ
ใช่ผมเอาไปนั่นเลย
โอ้ไม่ทันจริงๆว่ะ
ตูดเหรอเออ
สูตรอะไรอ่ะ ทำไม่อยู่อ่ะดิ มันเรียนแล้วมันแบบไม่ไปเลย จี ที วี อ่ะมันแบบแข็งๆคืออะไร
คิก คิกมันทำหมัดพุ่งง่ายกว่าไหม
เหินเดียวหลุดไป
น่าจะ
เกียดหนีละ
อะไรเดี๋ยวได้เหรอโชว์เลยเหรอ
อืม
ลงยาวเลยแล้วก็หักเอา
ถ้าไต่ไม่ได้จริงเหรออยากลอง
ลองดิ มันต้องพยายามทำให้รถลอยถึงจะไต่ได้ เออเธอได้ปะ
เหี้ย
อยากลองไหมเหรอมึง โอ๊ย
ต้นไม้ที่ไหนวะมองไม่เห็นว่ะ ผมมีผมมีกล่องผมมีกล่องผมมีกล่อง
อ๋อเอางั้นดันเลยงั้นเห็นเลย
เองไปอยู่เกาหลีมาแป๊บเดียวเองขับรถไม่เป็นเลยเหรอวะไอ้แวนฮะ
อ่ะอ่ะ
ขับยากอ่ะไม่เคยไม่ไม่เคยขับอ่ะ แรงเลยแม่งแต่แม่งแรงจริง
เออดี
ทางตรงปะล่ะ
งั้นเล่นคนเดียวเลยละกัน <laughs> ไปไล่เคสอื่นดีกว่า
<laughs>
ถ้าเมื่อกี้ไม่มีต้นไม้นี่ไปแล้วนะหยับยาวเลยอ่ะ
โอเค
ยาวเลย
หายเลยอ่ะ
แต่
เออหายเลย
อยู่ที่ต้นไม้
ใช่
เรือหายเลย
อยู่ที่ต้นไม้ใช่ไหมสรุป
แต่ถ้าเมื่อกี้ไม่มีต้นไม้เหรอ
อืม
แต่มันมีไงไอ้สัตว์ เมื่อกี้มันมีไหมแต่มันมีตอนเนี้ย
ถ้าเหินอย่างเดียวเหรอคะเนี่ย
เออเหินส่วนใหญ่
ถึงจะหายใช่ปะ เหินใหญ่
ใช่ เออเหินแบบว่าเหินแบบส่วนใหญ่อะเหินแล้วสมมติมึงจะไต่จริงๆอะมันต้องเป็นแบบว่ามึงต้องพยายามทำให้รถมันยกเองอะรถยกคือแบบยกรถลอยเองอะแล้วก็
อ่า
แล้วก็พยายามไต่ให้มันได้ เพราะไอ้ไต่เมื่อกี้พี่ก็เคยทำได้เพราะตั้งใจทำให้รถลอยจังหวะหนึ่งไง
แรงเกินอีเวน
อะไรนะ
ขึ้นได้ด้วยเหรอ เราขึ้นยังไงอ่ะ ใครกิ้วชน
<laughs> เนี่ยได้แล้ว ตกใจเลยนึกว่าหายไปแล้ว
เฮ้ย พี่โชว์ผมดิ
มา อุ้ย เมื่อกี้มึงเห็นอะไรผ่านตาเหมือนพี่ปะวะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
เช็ดเช่ขึ้นไปได้ไงวะนะ
เวอร์เวอร์ได้กี้เวอร์เลยสัตว์นี้ไม่กี้เวอร์ละโอ้โหหลุดหลุดชัวร์งี้